วิ่งจนน้ำมันหมดเลย
นี่อีแดงนี่ก็หมด เนี่ยเดี๋ยวจะไปซื้อมาใส่เนี่ย2 แกลลอน อร่อยปะ
อยากจะรู้ว่าเวลาเจาะเขาเจาะยังไงอ๋อเขามีนี่ไงมีนี่ไง
เนี่ยผมก็จะดูนี่ไง
เขามีหัวเจาะ
ไม่ใช่มั้ง
นี่สว่านเจาะนี่แหละ
มันจะมีหัวคว้านของมันไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ได้ไง ไม่
มันก็เล็กนิดเดียวเลย
อ๋อใช้เข็มขัดรัดเหรอ ไม่ต้องไปเจาะยาวไง
เอ้า เขาเรียกอะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน
อร่อยป่ะก๋วยเตี๋ยว
ไม่ได้เรื่อง
หืม ร้านไหน
เอานั่นขนาดไหนเนี่ย
ก็ปิดแล้วเหรอพ่อ ปิดน้ำแล้ว
ไม่ปิดเจาะเลย
<laughs>
เขาใช้เข็มขัด
สองคนนี้ก็วิพากษ์วิจารณ์ไปเนาะ วันนี้ขอบถนนแล้วนะเนี่ย ถนนถึงนี่เลย
ทำไมสว่าง
นู่นตัวอยู่นู่น
อันนี้สอดข้างล่างอันนี้ก็เห็นข้างบน เกลียว มันมีลูกยางหรือเปล่าวะลูกพลาสติก
มันเลยดูเล็กจัง
จริงๆมันต้องมีลูกยาง
อันคือ
ผิด
พยนต์ไปรอไปย้ายนะต่อ